ไม่พูดอะไรมากเลยค่ะ นอกจากอย่าลืมกด subscribe ให้พี่เวฟนะด้วยนะคะ พี่เขาคอนเทนต์สุดๆ แบบเลิศปังปัวอยู่มีแต่ fun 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 นะคะ แล้วก็กดไลค์กดไลค์ไลค์นะคะ no no dislike นะคะเขาใส่กระโปรงสั้นแบบนี้นะคะ มันจะแบบแบบแบมแบมแล้วมันจะไอ้นี่นิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจกระดิ่งตรงนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไงนะ
สวัสดีครับ <coughs>
สวัสดีค่ะ stream ปะเนี่ย
ฮะ
Are you stream ไหมเนี่ย
ถ้า stream อะ
เอาดีๆ
ทำไมอะคุยด้วยกันได้ไหมล่ะถ้า stream อะ
ไม่ได้
หรอเขินหรอ
ไม่ออกสื่อใช่ไม่ออก
อะไรนะ
ไม่ออกสื่อ
ไม่ออกสื่อทำไมเราสวยแต่เราไม่ออกสื่ออะ
ไม่ชอบเขิน
เขินแต่เราสวยมากเลยนะ
อืม ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยจริงๆไม่ลองหรอลองแบบ ถ่ายแต่โพสต์รูปลง IG อะไรอย่างเงี้ย
ก็พอแต่น้อยไงไหนไหนไหนพี่เอา stream พี่มาอยากไป follow
โอ้ยคนดูพี่ ก็เยอะอยู่อะดิ
เท่าไหร่อ่ะ
5,000เนี่ยตอนเนี้ย
จริงเหรอ
ก็ปกติ5,000นี่มันก็ยังน้อยอ่ะปกติมันจะ10,000ไง
พี่ stream ใน TikTok เหรอคะ
พี่ stream ใน YouTube
จริงเหรอ
ใช่
โกหกปะเนี่ย
น้องจะคุยกับพี่ปะล่ะ <laughs> เราจะคุยกับพี่ปะล่ะ
นี่ไงคุยคุยแบบว่า <coughs> ไม่ระบุตัวตน
ครึ่งหน้าเนี่ยนะ
ใช่ครึ่งหน้า อีกครึ่งให้พี่ไปไอ้เนี่ยให้พี่ไป
ใช้ AI Gen เรา
ต่ อเอง ใช่ใช่ใช้ AI Gen ยุคใหม่ละ ให้ลองแบบใช้ AI Gen ว่าหน้าตาเป็นยังไง
หาทำมากค่ะ
เขาเก่งเขา เอาดี
เอ้ย ก็ stream อยู่เนี่ยก็พูดจริงๆเนี่ยไม่ได้โกหกเนี่ย
ๆไหน ไหน ไหนเอา YouTube มา
พูดจริงๆไม่ได้โกหกเนี่ย
สวัสดี
เออต้องอย่างงี้ดิ
เหลินขู่นะ
<laughs> อะไรนะ
เหลินขู่นะ
เหลินขูนเขิน
อืม
มานั่งคุยกันดีๆก็ stream อยู่แหละก็รู้ก็บอกตรงแล้วก็มานั่งคุยกันดีๆเลยไง
เออให้เอาไอ้นี่เอา YouTube ช่องพี่มาเขินอะ
เอ้ยเดี๋ยวให้กันตอนคุยเสร็จ เลิศค่ะ เลิศค่ะถ้าเกิดปัดพี่ ไม่ได้ไม่ได้ช่องไม่รู้นะ อ่า
Oh my god
อ่าคน ดู 5,000นะตอนนี้คนดู5,000นะ
God bless me
ระวังดังไม่รู้ตัวชื่ออะไรเอ่ย
โอเคค่ะ โอเคค่ะ <coughs> ชื่ออุฟเฟฟเฟฟช่วยช่วยช่วยค่ะ
ไม่ต้องช่วยพี่คิดคอนเทนต์
อ๋อไม่ต้องใช่เหรอ
ไม่ต้องช่วย
ชื่อ Superfly Face โอ๊ยลืมมันยาวเกิน
เนี่ยเขาบอกว่า stream อยู่ก็จะแบบนะไม่ได้ความเร็วอะไร
เอาพี่ก็ลองบอกว่าไม่ได้ stream สิ
อ่าเอาไปค่ะเฮ้ยเราคนที่ไหนอ่ะทำไมเรามีสำเนียงแบบหลงขึ้นมาบ้างอ่ะ
เริ่ม <laughs> เริ่มนะคนกรุงเทพ
ใช่เหรอเกิดที่กรุงเทพเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อเฮ้ยเราสำเนียงนะจริง สำเนียงนะสำเนียง อะไรอะไรช็อกอะไรขนาดนั้นนะคะคนดู5,000ก็ตามนั้นแหละค่ะก็จะจึ้งๆหน่อยก็จะดังอยู่ <laughs> ทิ้ง IG ไหมพี่อยากติดตามอะที่เราบอกว่ามีรูปลงอยู่อะ
ได้ อะไรนะคะ
ที่เราบอกว่ามีรูปลงอยู่พี่อยากฟอ
แล้วหนูให้ไปไม่ใช่คนอื่นฟอลมานะ
มันก็ต้องคนอื่นอยู่แหละก็มันไลฟ์อยู่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
ถ้าคนดูอยากไปส่องนะครับผมก็มีอยู่4โพสต์น่าจะแจ่มเดี๋ยวผมไป
เขินอะ
QC ให้ก่อนทุกคนนะเดี๋ยวพี่ฟอไปปั๊บพี่ชื่อคุณเว็บครับลองดูคุณเว็บครับ
โอเคค่ะพี่ <coughs> ชื่อเฟิร์นค่ะ
ไม่ใช่ IG พี่
<laughs>
IG พี่ชื่อคุณเว็บครับ ที่พูดนี่คือ
อ๋อชื่อคนเว็บครับ
ให้รับฟอ
รับแล
รับ้แล้วโห
วนี่ <coughs> ฟอร์แบ็ก
ทุกคน
อะไร
คนดู น้องยิงพวกมึงอย่านะน้องยิงนะน้องยิงนะ นั่นไงพูดเสร็จไลฟ์บินเลยเมื่อกี้พูดคำนั้น
จริงเหรอ
ไลฟ์กระตุกเลยอ่ะพี่เพิ่งมือใหม่อยู่ในการ stream อะไรพวกนี้พี่ก็เลยแบบคำพูดอะไรพวกนี้ก็เลยยังไม่ระวังไงเดี๋ยวไม่นานหรอกเดี๋ยวก็โดน
มือใหม่
YouTube แบนแล้วแหละเชื่อรู้ตัวอยู่รู้ตัว <laughs> จริงนะอันนี้จริงอันนี้จริงน่ารักมากค่ะน้องอะไรเนี่ยเอาขอชื่อจริง
อ๋อ ขอบคุณค่ะชื่อเฟิร์น
ๆเฟิร์นพี่ชื่อเวฟ
ใช่ค่ะพี่เวฟ
อุ้ยสวยสวยน่ารักมากอายุเท่ากันมั้ง20
พี่ลองเดาดูเออไม่ถึงเฟชชี่เลยยังเป็นเฟชชี่
เอาปีหนึ่งก็19เพราะว่าพี่ปีสอง20
ปีนี้18ค่ะ
อ๋อ
หนูเข้าเรียนไว้หนู18
อ๋ออ๋อ อ๋อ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 เลิศมากน้องเฟิร์นเราอยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
กรุงเทพ
อ๋อเราอยู่กรุงเทพเราเรียนมไหนคะ
เฮ้ย เซ็นเซอร์ออกได้ไหมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<coughs> ก็เดี๋ยวแบบวันหนึงไปมอหน้าสดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เดี๋ยวคนทักมาไม่เห็นเหมือนในรูปเลย เสีย self
อ๋ออุ้ยถ้าเกิดคลิปพี่มัน feed สัก500,000วิวก็ขอบคุณอยู่นะ <laughs> ฮะ ฮะ
เรียนศรีปทุม
โอเค โอเคโอเค
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยิน
ไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยินไม่มีใครได้ยินคนดูไม่ได้ยินเนาะคนดูไม่ได้ยินโอเคตามนั้นครับน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นเห็นพี่ยืนยัง
<laughs> ยังไม่เห็นค่ะ
ยังไม่เห็นน้องเฟิร์น
<coughs> พี่ต้องยืนโชว์แล้วแหละ
ถูกต้องทุกคนที่คุยกับพี่จะต้องเห็นพี่ยืนทุกคน
จัดมา
ทำใจดีไว้นะพี่ไม่ได้ใส่ท่อนล่าง
ว้าย
ฮันแน่ หยอกค่ะ หยอกค่ะคิดไปถึงไหนล่ะคะคิดไปถึงไหน
ไม่ได้คิดเลยค่ะ
อ๋อไม่ได้คิดเลยคิดว่าไม่ใส่จริงๆก็พร้อมสู้ถูกไหม
<coughs> ใช่ เออพี่ stream ขนาดนี้จะไม่ใส่ได้ไงอาจจะแบบใส่กางเกงในสีแดงเป็นซูเปอร์แมนก็ได้
<laughs> เราปีหนึ่งเราได้เป็นแบบ
ใช่
ดาวแม่ดาวดาว
ไม่ได้เป็นดาวค่ะ
ไม่ได้เป็นดาวแต่ว่าได้ใจพี่ไปทั้งใจเลยนะ
ว้ายขอบคุณค่ะ
น้องเฟิร์นเรียนคณะอะไรครับ
เอาลองเช็คคนดูก่อนคณะหมูกรอบค่ะ
ทุกคนต่อไปกูไม่ต้องพูดแล้วเดี๋ยวกูปล่อยบอทให้น้องเฟิร์นเป็นคนไลฟ์แทนกู
เอ้าเนี่ย
แล้วกูก็ได้ยอดวิวให้น้องเฟิร์นไลฟ์แทนกูปล่อยบอท น้องเฟิร์นดูมีแววในการเป็น Creator Influ สนใจไหมทุกคนเดี๋ยวผมหาแอดมินประจำช่องเลยครับทุกคนเริ่มเลยเนี่ยไลฟ์นี้เป็นไลฟ์แรกที่เราจะหาแอดมินประจำช่องน้องเฟิร์นนะครับทุกคน
ไม่หรอก สวัสดีค่ะตอนนี้เขา <coughs> พบอยู่กับช่วงคุณเวฟ
นี่ข
<laughs> เวฟคะ
นาดเขินนะเนี่ย
เขิน
เออ
อันเนี้ยเวฟนะอันเนี้ยเฟิร์นจ้ะ
แย่แค่น่ารักอ่ะ น้องเฟิร์นพี่จะเอาคลิปนี้ไปตัดลง YouTube นะ
เขินนะเนี่ยกลัวแบบ
โอ้ย
เดี๋ยวยอดวิวพุ่งขึ้นมาเดี๋ยวแม่ถาม
โอ้โห
ทำอะไรเนี่ย
โอ้โห แซ่บค่ะแซ่บมากแม่ แซ่บสุด
เรียบร้อยเรียบร้อย
ทำปกคลิปกันดีกว่า
บอกคลิปอะไรดีอะ
ทำท่าค้างไว้เดี๋ยวพี่ไปแคปพี่ขอคิดท่าก่อนช่วยพี่คิดท่าหน่อยได้ไหม
เอาท่าแบบหลอนๆไหมหลอนๆ
หลอนๆอ่ะได้หมดได้หมดมามา
หลอนๆ แบบ
มา โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส เหี้ยดิเหี้ยจริง เหี้ยเหี้ยมากอ่ะ เหี้ย เหี้ย หลุดไปแล้วทุกคนหลุดไปแล้ว เอาได้นะเดี๋ยวเอาเมื่อกี้เราแคปไว้
ได้รั่วเกินไม่กะ
เอาไม่รู้ว่าเกินเอาสวยๆใช่ไหมเชิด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 สวย
แบบเมื่อกี้ก็ได้เขาจะได้ไม่รู้เป็นเฟิร์น
ๆอ๋อต้องไม่รู้เหรอ
ใช่ต้องไม่รู้เป็นบุคคลลึกลับ
อ๋อ อ๋อเราต้องค้างไว้ก่อนเราเอามาใหม่เอามาใหม่เอามาค้างไว้เชื่อมากอ่ะเอออย่างงี้ค้างไว้ค้างไว้แล้วพี่จะ
พี่เอาแล้ว
เลิศมากครับน้องเฟิร์นพี่เอารูปนั้นนะตามนั้น
ไม่ขายสวยค่ะขายขำ
อะไรนะ
ไม่ขายสวยค่ะขายขำ
ได้ไม่ขายสวยแต่ขายขำ เราอย่าไปปิดไฟเอาไฟฉายส่องให้ใครดูนะ
ใช่
พี่ขอไว้
ทำไมเหมือนเลยเหรอ
ใช่พี่ขอแค่คุยกับพี่คนเดียวพอมันน่ากลัวเกินไป
แค่แบบตอนหน้าสดหมูเขาก็เตลิดเปิดเปิงกันแล้วค่ะ
ไม่นะคะหน้าสดหนูสวยอันนี้คือสดปะ
แต่ง
แต่ง อันนี้คือสวย
ขอบคุณค่ะ
น้องเฟิร์น for IG พี่มายัง
พอแล้วค่ะ
อ๋อ for กลับมาแล้วนะ
ใช
เดี๋ยว่พี่ตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ส่งให้ดูใน YouTube อีกรอบเอ้ยใน IG อีกรอบหนึ่งก่อน
ได้ได้ได้
แต่จริงๆมันก็คือไลฟ์นี้แหละ
เขินนะเนี่ยพี่เจอมากี่คนแล้วเนี่ย
อ๋อพี่เพิ่งเจอน้องเฟิร์นคนแรกเลยไม่เชื่อถามคนดูเอาก็ได้คนดูก็ดูกับพี่มา
จริงเหรอ 2 hours ago 2 ชั่วโมงเปิด
<laughs> อันนี้คือหน้าอะไรคะงอนเหรอคะ
อุ้ยอุ้ย
อะไร
ไม่ค่ะเมื่อกี้ใครปล่อยไก่ในห้องหนูเนี่ย อุ้ย
อะไรคือไก่คะ
เมื่อกี้หนูได้ยินเสียงไก่หนูได้ยินเสียงไก่
ไม่มี ไม่มีไก่ค่ะพี่ไม่ได้ยินค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไหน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 พี่ลองขำไม่สิคะ
เออใช่มันเสียงจากพี่แหละมันเสียงจากพี่แหละ
หยอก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 
อ๋ออ๋อเมื่อกี้คือเซลเสียงขำพี่
ใช่
อ๋อเหรอขำเสียงขำกูเหมือนไก่ขนาดนั้นเหรอไอ้เหี้ย
หยอก ใช่รักหลอกจึงหยอกเล่น
วิน้องเฟิร์นมันรักพี่อย่างนี้ได้ยังไงแล้วน้องเฟิร์นน้องเฟิร์นมีแฟนยัง
ไม่มี
วิ
เพราะว่าน้องเฟิร์นน่ากลัวเกิน
ทำไมอะเราแมนเหรอ
ใช่ครับผมแมน
เย็ดเค ผมแมนครับ
เอ้ยหนูไม่รู้ว่าตอนนี้ออกมา
เฮ้ย
ไม่เห็นหรอมั้งนะ
เฮ้ย พี่ก็มีไง พี่ก็มี โถ เนี่ยขิงอ่ะพี่ไม่มีอะไรจะคุยกับน้องแล้วค่ะพี่นึกไม่ออกแล้วอ่ะ
พี่ต้องลองปัดเผื่อเจอคนรั่วๆใช่แล้วไลฟ์พี่ได้บินบ้างหรือยังเนี่ยมีคนไอ้นี่บ่อยมากเลยเนี่ย
อ๋อพี่อย่างนี้
คนที่แบบ ใช่ใช่
พี่สวนกลับเลยพี่คางกลับ
หรอ
ใช่มันชึบชึบมาพี่อ๋อ อย่างเงี้ยจะได้ให้มันเสร็จไวๆจะได้แบบอ่ะไปนอนซะไปนอนซะไปนอนซะจะได้ไม่ต้องมาเกะกะไลฟ์กูพี่สู้อยู่แล้วพี่บอกแล้วว่าเดี๋ยวช่องพี่ก็บิน
อ่า ใช่แล้วพี่อยู่ได้ไงเนี่ยถ้าเกิดพี่เจอคนแบบนี้แล้วอยู่ได้ไงอ่ะ
ก็เพิ่งเริ่มก็ เดี๋ยวก็อยู่ไม่ได้แล้ว
อ๋อเพิ่งวันนี้วันแรกใช่ไหม
วันนี้วันที่3
อู้แต่คนอู้ subscribe 2.98K วิวโคตรเยอะเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แต่หนูเริ่มเขินตัวเองแล้วพี่ไปอืม <laughs>
<laughs> น้องเฟิร์นโถเขินทำไมล่ะคะน้องแอดมินของช่องพี่
แต่หนูเขินจริงแบบเขินสุดๆเลยอะไม่รู้อะ
นี่เขินนะนี่คุยมาเกือบ20 นาทีได้นี่เรียกเขินนะเนี่ย
เขินอันนี้เขิน
4 ทุ่มแล้วปกติพี่จะไลฟ์2 ชั่วโมง อ่า
อืม
พี่จะไม่ปัดหนู เดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์พร้อมหนูเว้ยเออเดี๋ยวพี่จะลงไลฟ์ก่อนด้วยแล้วก็ค่อยปัดหนูเออ ทุกคนวันนี้2 ชั่วโมงครับผม4 ทุ่มแล้วเป็นเลิกงามยามดีนะให้เลขาของเราได้พูดปิดท้ายในการจบ stream ครั้งนี้หน่อยนี่ปล่อยบอทได้เวลาปล่อยบอทแล้วทุกคนปล่อยบอทอ่ะเชิญครับคุณเลขา
ไม่พูดอะไรมากเลยค่ะ นอกจากอย่าลืมกด subscribe ให้พี่เวฟนะด้วยนะคะ พี่เขาคอนเทนต์สุดๆ แบบเลิศปังปัวอยู่มีแต่ fun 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 นะคะ แล้วก็กดไลค์กดไลค์ไลค์นะคะ no no dislike นะคะเขาใส่กระโปรงสั้นแบบนี้นะคะ มันจะแบบแบบแบมแบมแล้วมันจะไอ้นี่นิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดเป็นกำลังใจกระดิ่งตรงนี้กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไงนะ
พิมพ์พร้อมเพย์มาใน IG นะคะเดี๋ยวพี่ donate ไป <laughs> เลิศมากเลิศมากโอเค
นิดนึงนิดนึง
ทุกคน ทุกคน bye bye ครับผมคนดูย้อนหลังนะครับผมฝากกดไลค์ด้วยนะตามที่น้องเฟิร์นบอกไว้ ขอบคุณมากคนดู 6,000 คนตอนนี้ จุ๊บกล้องค่ะ นี่เรียกเขินอันนี้เรียกเขิน อันนี้เรียกเขิน
เขิน